ถึงอีก สิเริ่มจ้ะ จั่งใดก็สิอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตอน สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งตั๊กแตน ตั๊กแตนที่เฮาเลี้ยงไว้เนาะจ้ะเนาะ นี่อันตั๊กแตน 20 มื้อ เอ้ย ยังบ่ถึงค่ะ อยู่ประมาณนี้แหละ เกือบๆ มื้อนี้วันที่เท่าใด 19 20 เนาะจ้ะเนาะ ประมาณ 20 มื้อจ้ะนี่ แต่เพิ่นแตกบ่เสมอกัน ซื้อเขาเจ้ามาขีดหนึ่ง ช่วงนี้กำลังมาแรงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลี้ยงตั๊กแตน ซื้อเขาเจ้ามาบ่แม่นขีดหนึ่ง สองขีด ได้หลายอยู่เด้จ้ะ หลายคักอยู่ เดี๋ยวจะนั่นให้เบิ่ง เพิ่นเกาะข้างบน เพิ่นกำลังสิลอกคราบนะ พุ้นน่ะ เพิ่นขึ้นข้างบน เพิ่นกำลังลอกคราบข้างล่างอีก หลายอยู่ ก็ว่าชุดนี้ว่าสิขยายไข่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดที่อยากเลี้ยงตั๊กแตน ก็อยากแนะนำให้เลี้ยงนำกันเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงนำกัน เพราะว่า เลี้ยงง่ายง่าย แต่ว่าเพิ่นเริ่มสิกินเก่งแล้วเด้อจ้ะ ที่แรกๆ อะกินบ่เท่าใดดอก กินบ่เก่ง หลังๆ มานี่เริ่มสิกินเก่งแล้ว เฮาต้องหาอาหารให้เพิ่นทัน เพิ่นบ่ทันเพิ่นนี่ มันสิกัดกันหั้นนะ คันบ่ทันนี่เพิ่นสิกัดกัน เบิ่ง หลายอยู่จ้า เบิ่ง ถึงอีก สำหรับผู้ที่ว่าอยากเลี้ยงตั๊กแตนเนาะจ้าเนาะ ลงมือเลี้ยงได้เลย อันนี้สั่งเขาเจ้ามาก็บ่คิดว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้ดอก มันเลี้ยงง่ายมากๆ เลยค่ะ ยอมรับว่าเลี้ยงง่ายมาก กินก็ง่าย แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นอยากกินหลายเด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดสิเลี้ยงเป็นจริงเป็นจังก็ควรจะปลูกหญ้าไว้ อันนี้เฮาก็ปลูกหญ้าแล้วคือกันค่ะ ปลูกหญ้าเตรียมไว้แล้ว ก็เพียงแต่แค่จะขยายพันธุ์ไข่เพิ่นเท่านั้น หลังจากนั้นเฮาก็เก็บไข่แล้วก็ขยายพันธุ์ก่อนค่ะ ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้อยากขายไข่ เพราะว่าสิเฮ็ดเป็นฟาร์มให้เพิ่น แถบทางเฮายังบ่มีไผเลี้ยงเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดคิดสิอยากเลี้ยง เพื่ออยู่บ้านซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ บ่มีแนวเฮ็ด ก็ลองมาเลี้ยงเบิ่งนำกัน อันนี้ก็จะเป็นสวนยางนาเนาะค่ะเนาะ คือเฮาสิบ่เฮ็ดแต่อย่างเดียว เฮาสิเฮ็ดหลายอย่าง เฮ็ดหลายอย่างเพื่ออนาคต ยางนานี่ช่วงหนึ่งก็มาแฮง ก็ตามกระแสเพิ่นล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนั้นก็ปลูกได้ ปลูกรุ่นนี้นี่อยู่ประมาณเกือบ 2 ปี ปีกว่าเกือบ 2 ปีรุ่นนี้ แต่รุ่นข้างในน่ะสิสูงแหน่จักหน่อยค่ะ อันนี้ 3 ปี ข้างในสุด เข้าไปข้างในเพิ่นเทิงต้นสักเทิงหยัง แล้วก็ลงเชื้อเห็ดเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ที่อยู่ไร่อยู่นาอยากจะเฮ็ดจั่งซี้นะจ๊ะ คือมันเป็นจั่งใดล่ะ คือปลูกต้นไม้นี่ ปลูกถิ่มไว้ เฮาบ่ต้องดูแล บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังมันมากมาย แล้วเฮาก็ลงเชื้อเห็ดไว้ อนาคตคือเฮาได้กินเห็ด ได้เก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ เห็ดละโงก เห็ดไอ้เพาะ ก็บ่แม่นว่า บ่ต้องคิดว่าสิบ่ ย้านบ่เกิดเห็ด เพราะคนอื่นเขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าก็ได้กินเห็ดเบิดนะจ๊ะ ผู้เขาเจ้าปลูกก่อนนี่ 5 ปี 10 ปี ลางเทื่อเขาเจ้าบ่ได้ลงฮอดเชื้อเห็ด เขาเจ้าก็ได้กินเห็ดตามที่เฮาเห็นในยูทูบ แต่อันนี้อั่น เฮาลงเชื้อเห็ดคิดว่าอาจสิบ่โดน อันนี้ซุมน้อยก็ลงไว้คือกันค่ะ เพิ่งลงเชื้อเห็ดไว้จ้ะ ทางนั้นก็จะเป็นไฮ่นาเนาะค่ะเนาะ คือเฮาเฮ็ดนาอย่างเดียว เฮาก็ได้แต่เฮ็ดนา ข้าวราคาก็บ่เป็นราคาทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ ข้าวก็บ่เป็นราคา เนี่ย เฮาก็พูนดินพูนหยังขึ้น ก็เฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสาน ก็จะมีเลี้ยงงัวนำ นี่ก็เริ่มค่ำแล้วเนาะค่ะเนาะ คอกงัว ก็จะมีเลี้ยงงัวนำ เลี้ยงงัวแล้วก็พอได้ปุ๋ยได้ฝุ่นไปหมัก เฮ็ดผักในตะกร้าเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องซื้อ อันนี้ก็จะเป็นฝุ่นที่เฮาหมักไว้ อันนี้ก็จะเป็นผักในตะกร้าเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาได้ปลูกไว้จ้ะ อันนี้เป็นกระถางเล็กๆ ก็เลยเอามาขึ้นจักรยานไว้ เพิ่งเริ่มปลูกค่ะ หอมบัวเลย หอมบัวเลย เพื่อเศรษฐกิจกำลังมาแรง หอมบัวเลยจ้ะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เฮาได้เริ่มต้นเฮ็ด แต่เฮาบ่เริ่มต้นเฮ็ดมื้อนี้ จักเฮาสิเฮ็ดมื้อใดเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่ได้ไปคดไปโกงผู้ใด คิดดีทำดี อยากเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ด ลงมือเฮ็ด อันนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นแล้วเลยอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าเริ่มต้นจั่งซี้ เฮาก็ลำบากอยู่ค่ะ จนมือหยิกมืองอพู้นล่ะ ผู้เฮ็ดก็ได้ เฮาก็บ่เฮ็ดแต่อย่างเดียวแล้วค่ะ เพราะว่าเฮาเป็นพืชผสมผสานจ้ะ แต่ว่าเฮาจะเฮ็ดให้เป็นระเบียบแหน่ เพราะเฮาเป็นคนมักความเรียบร้อย ว่าจั่งซี้เถาะ มักเป็นระเบียบ จ้ะ เพราะว่าอันนี้ประมาณ 50 ตะกร้าค่ะ ว่าจะเฮ็ดเพิ่มอยู่ ว่าจะเฮ็ดเพิ่มอยู่ ปลูกแล้วเฮาก็ไปขายได้เนาะค่ะเนาะ เฮาอยากไปขายนำตลาดหรือไปขายนำใด คือช่วงนี้หน้าฝนนะคะ หน้าฝนเฮาสิไปปลูกลงพื้นน่ะยาก ปลูกลงพื้นดิน อันนี้เฮาใส่ตะกร้า เฮาจะวางลงพื้นดินก็ได้จ้ะ แต่ว่าอันนี้เฮาคือบ่อยากให้ไก่ พืชอันใดที่ว่ามันไก่ชอบเขี่ยนะคะ คือจั่งหอมจั่งซี้ เฮาก็เอาลงข้างล่างบ่ได้ เฮาก็เอาไว้ข้างบนเนาะค่ะเนาะ จ้ะ วันนี้เฮาก็จะมีนู่นล่ะค่ะ ป่ายางนา แล้วก็อันนี้ข้าวเฮาก็เฮ็ดไปเนาะจ้ะเนาะ ก็จะพูนที่ให้สูงขึ้น แล้วก็จะ คือเฮาบ่ได้เฮ็ดแต่แนวเดียวนะคะ อันนั้นเป็นป่ายางนาที่เฮาปลูกไว้ ก็ลงเชื้อเห็ดเรียบร้อยค่ะ อนาคตเฮาก็จะได้กินเห็ด คือเฮาก็บ่รู้ดอกว่า คือเฮ็ดถิ่มไว้นะคะ เฮ็ดถิ่มไว้ บ่ต้องคิดหลาย บ่ต้องไปคิดหลาย ต้นไม้นี่สำบาย ปลูกไว้แล้วก็นั่งเบิ่งนอนเบิ่งอยู่นี่ เราบ่ต้องไปพรวนดิน บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมัน เอาเชื้อเห็ดลง ถ้ากินเห็ดอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นแนวทางให้พี่น้องเพื่ออยากเฮ็ดตามจุดเริ่มต้นใหม่ๆ ของเฮา ผู้มักทางนี้เนาะค่ะนะ ยางนาก็ปลูกง่าย ปลูกแล้วก็ขึ้นดี สภาพดินอยู่นี่ สภาพดินก็บ่แม่นว่าดีเด้อค่ะ ดินก็ดินหินดอก ดินหิน แต่ก็เคยเป็นป่าเห็ดเก่าแถวนี้ คิดว่าถ้ามียางนาลงเชื้อเห็ดน่าจะโอเคอยู่